พี่ฝน นักเรียนทุนห้องสมุดที่รักหนังสือยิ่งกว่าชีวิต เธอใช้เวลาทุกเย็นซ่อมหนังสือที่ขาด และเช็ดฝุ่นทุกตารางนิ้ว เพื่อลบคำดูถูกว่าเธอเป็นเด็กจนที่ไม่มีอะไรดี จนกระทั่งเย็นวันศุกร์ที่พายุเข้า พี่ฝนปีนบันไดขึ้นไปเก็บหนังสือชั้นบนสุด แต่บันไดไม้เก่าๆกลับหักลงมา ร่างของเธอร่วงลงมา คอพาดกับขอบโต๊ะอ่านหนังสือจนกระดูกแตกละเอียด แต่ที่น่าสยองคือ คัตเตอร์ในมือเธอสะบัดเข้าที่ลำคอพอดิบพอดี เลือดสีสดสาดกระจายเต็มหน้ากระดาษหนังสือเล่มที่เธอกำลังซ่อมอยู่ เธอตายในสภาพตากลมโพลง พยายามจะคลานไปหยิบหนังสือเล่มนั้น เพราะไม่อยากให้มันเปื้อนเลือด ตั้งแต่นั้นมาห้องสมุดนี้มีกฎเหล็กที่ห้ามฝ่าฝืนเด็ดขาด ข้อที่หนึ่งหากคุณได้ยินเสียง ฉึก ฉึก เหมือนเสียงคัตเตอร์กรีดกระดาษ ให้ก้มหน้ามองโต๊ะทันที ข้อที่สองถ้าเห็นหยดเลือดหยดลงบนหน้าหนังสือที่คุณอ่าน ห้ามแหงนหน้ามองเพดานเด็ดขาด เพราะพี่ฝนกำลังจ้องคุณจากมุมมืดด้านบน ข้อที่สามเมื่อได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า ช่วย ซ่อม หน่อย ให้รีบวางหนังสือแล้วเดินออกจากห้องโดยไม่หันหลังกลับ ตอนนี้ลองสำรวจหนังสือในมือคุณดูสิครับ มีรอยสีน้ำตาลคล้ำคล้ายคราบเลือดแห้งๆอยู่ตรงขอบบ้างไหม ถ้ามีแสดงว่าพี่ฝนเลือกคุณมาช่วยซ่อมต่อจากเธอแล้ว และคืนนี้เธอจะไปหาคุณถึงห้องนอน เพื่อปัดเป่าคำสาปและเป็นการทำบุญส่งวิญญาณให้พี่ฝน ให้รีบกดปุ่มติดตามช่องนี้ทันที เพื่อสะเดาะเคราะห์ อย่าปล่อยให้เธอเห็นว่าคุณเพิกเฉย ไม่เช่นนั้น เสียงคัตเตอร์จะไปดังอยู่ที่ปลายเตียงคุณ